ออกมาใช้เลย แม้จะ แม้จะไม่มีเงินเบี้ยหวัดจ่ายแก่ข้าราชการ พระองค์ก็ทรงโปรดให้เลาะทองเบญจาออกจ่ายแทนเงินสด เมื่อแล้วเมื่อไหร่ถุงแดงจะออกมาช่วยชาติซักที ฟังมาตั้งแต่รัชกาลที่สองแล้ว ใจเย็น เย็น ถึงตอนสำคัญแล้ว ถุงแดงจะออกโรงแล้ว ผมดูดน้ำแดง น้ำแดงจนหมด คว้ามะม่วงซึ่งเหลือสองชิ้นสุดท้ายขึ้นมาเคี้ยวอย่างใจเย็น ทำเป็นไม่สนใจเสียงน้องดุ๊กที่จะ ที่คะยั้นคะยอให้รีบเล่า พี่น้องแกล้งกันนิดหน่อยพอสนุกครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ฝรั่งเศสยึดเขมรและเวียดนามไปแล้วและกำลังยึดครองลาว ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนที่อยู่ในการปกครองของไทย ทหารไทยได้สู้รบกันอย่างเต็มที่กำลัง มีทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต ไทยได้ทำหนังสือประท้วงฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสกลับกล่าวหาว่าไทยรุกราน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ. หนึ่งร้อยสิบสอง ฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบสองลำเข้ามาทางปากน้ำ ได้เกิดการยิงกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่เกล้า ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามาถึงกรุงเทพ พร้อมทั้งยึดคำขาดให้ไทยต้องตอบข้อเรียกร้องภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มิฉะนั้นจะปิดอ่าวไทยและเข้ายึดไทยทันที ข้อร้องเรียนนั้นมีหลายข้อแต่สำคัญคือ ให้ไทยยกแผ่นดินทั้งซ้ายของแม่น้ำโขงและเกาะต่างๆ ตั้งแต่ภาคเหนือของลาวไปจนถึงพรมแดนของเขมร พรมแดนเขมร ให้ชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุปะทะกันเป็นเงินสองล้านฟรัง และให้วางเงินประกันอีกเป็นจำนวนสามล้านฟรัง คิดเป็นเงินไทยขณะนั้นประมาณ สองล้านห้าแสนห้าแปดหมื่น บาท โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ น้องรุ้โมโห แล้วในหลวงท่านว่ายังไง อย่ายอมนะ นี่แหละเหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์เสียใจจนประชวรหนัก แต่ที่คับขันเช่นนี้เพื่อรักษาเอกราชของไทยไว้ พระองค์จึงต้องทำตามข้อร้องเรียน ผมเล่าด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ เงินที่ฝรั่งร้องเรียนมานั้นมีจำนวนมหาศาลต้องจ่ายเป็นเงินเหรียญเท่านั้น ธนบัตรไม่ต้องการ เงินในท้องพระคลังหลวงไม่มีเพียงพอจนกระทั่งพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ได้กราบทูลให้ทรงปราบเงินถึงถุงแดง เมื่อนำออกมาปรากฏมีจำนวนมากถึงสามหมื่นชั่ง ประมาณสองล้านสี่แสนบาท รัชกาลที่สามทรงเก็บสะสมไว้ เหรียญทองคำของเม็กซิกัน มีรูปนกบนเหรียญ ซึ่งสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทั่วโลก ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ พระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายในพระราชวังต่างก็พร้อมพระทัยเสียสละทรัพย์ส่วนพระองค์ ข้าราชบริพารทั้งชายหญิงได้ร่วมกันนำสร้อยคอเงินทองเพชรนิลจินดาไปขายเพื่อให้ได้เงินมาช่วยชาติ ในที่สุดสามารถไถ่ถอนบ้านเมืองและรักษาเอกราชของชาติไทยได้สำเร็จ ถึงแม้ผมจะเล่าเรื่องจบแล้ว แต่เราทั้งสองพี่น้องยังซึมกันอยู่ไม่รู้ว่าน้องรุ้คิดอะไร แต่ผมรู้สึกว่าเราทั้งสองน่าจะคิดเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีสายพระเนตรที่ยาวไกล คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ คนไทยสามารถเงยหน้าอ้าปากพูดกับชาติใดๆในโลกนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ แผ่นดินไทยนี้พระองค์ทรงดำรงไว้ให้ลูกหลานไทยและไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด พระมหากรุณาธิคุณพ่างเพียงพสุธา ขอบคุณค่ะ